สวัสดีแก๊งม.5 ทั้งหลายนะคะอ่ะมาดูแนวข้อสอบของเรากันนะคะ เคยแจ้งไว้ในห้องก็หลายข้อหลายแบบหลายสไตล์แล้ว ทีนี้มันจะมีบางสไตล์ค่ะที่กลัวว่าหนูจะลืมกันนะอ่ะมาเริ่มเลย เอาเริ่มจากเลขยกกำลังละกัน ถ้าข้างนอกมีเลขชี้กำลังอยู่ แนะนำให้เอาเลขชี้กำลังข้างนอกกระจายเข้ามาข้างใน แต่เดี๋ยวก่อนตั้งสติก่อนนิดนึง แอบเช็คเลขชี้กำลังก่อน ถ้ามันติดลบแบบนี้ ปี้เข้าไปมันก็น่าจะยาก ถ้างั้นเอาแบบนี้ดีกว่า เมื่อไรก็ตามที่เจอเลขยกกำลังติดลบ ให้แปลงร่างให้กลายเป็นเลขชี้กำลังแบบนี้เป็นเลขบวก หลังจากแปลงร่างเรียบร้อยแล้ว ใครก็ตามที่เคยอยู่ข้างบนถีบมาอยู่ข้างล่าง ตัวอย่างเช่น แก๊งสีเหลืองเคยอยู่ข้างบน เราก็ถีบลงมาอยู่ข้างล่างค่ะ จะกลายเป็น x กำลัง2 y กำลัง4 ใครก็ตามที่เคยอยู่ข้างล่าง เราก็ถีบขึ้นไปข้างบนค่ะ เช่น z เป็นต้น วงเล็บที่1เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อย มาดูวงเล็บที่2ค่ะ วงเล็บที่2ชี้กำลังก็ติดลบด้วยเช่นเดียวกัน ถ้างั้นเราขอสลับเศษส่วนละกันเนาะ ใครก็ตามอยู่ข้างล่างถีบไปอยู่ข้างบน ข้างบนถีบมาอยู่ข้างล่าง ไปกันต่อค่ะ หลังจากถีบเรียบร้อยแล้วนั้น เราจะต้องเอาเลขชี้กำลังข้างนอก ค่อยๆกระจายเข้ามาข้างใน แต่ข้อควรระวังก็คือ ต้องกระจายให้หมดนะ ต้องกระจายทั้งข้างบนและทั้งข้างล่าง ชี้กำลังโบ๊ะบะลงมาข้างล่าง ชี้กำลังซ้อนกันอยู่แบบนี้ มันจะกลายเป็นแบบนี้นะ แปลว่าเอาเลขชี้กำลังมาคูณกันจ้ะ2คูณ2จึงกลายเป็น4 คำตอบจึงกลายเป็น x กำลัง4 ไปต่อแก๊ง z ทำนองเดียวกันจ้ะ2ปี้กับ y กำลัง4จ้ะ4คูณ2กลายเป็น8ค่ะ จึงกลายเป็น y กำลัง8นั่นเอง ไปต่อแก๊งสีฟ้าค่ะ ทำนองเดียวกันเลย แก๊งสีฟ้าสังเกตได้ว่าเลขชี้กำลังข้างนอกเป็นเลข1แม้ว่าจะกระจายเข้ามาข้างในแล้ว มันก็ยังคงเป็นเลขเดิมค่ะ ถ้างั้นขอลอกลงมาเลยละกันเนาะ ไม่ต้องมีการแปลงร่างใดๆทั้งสิ้น ต่อจากบรรทัดนี้ไปมีหลายกระบวนการมากที่สามารถหาคำตอบได้ แต่ถ้าเป็นครู ครูจะทำแบบนี้ก่อน ให้หนูสแกนค่ะว่าใครบ้างที่มันเป็นตัวแปรเดียวกัน เดี๋ยวเราใช้ไฮไลท์แต่ละสีเพื่อแบ่งละกันเนาะว่าใครอยู่ก๊กไหนก๊กไหน เรียบร้อยแล้วค่ะ ก๊กสีเหลืองคือแก๊งตัวแปร x ค่ะ แก๊งตัวแปร x อยู่บรรทัดข้างบนมี ถ้างั้นเดี๋ยวครูเขียน x เอาไว้ข้างบนด้วยนะ ไปต่อค่ะ แก๊งสีส้มค่ะ เป็นของตัวแปร y ตัวแปร y อยู่บรรทัดบนมี ไปต่อค่ะ แก๊งสีเขียวคือตัวแปร z ตัวแปร z อยู่ข้างบนมี คำว่าบนคำว่าล่างคือแบบนี้นะ ตัวเศษครูชอบเรียกว่าบน ตัวส่วนครูชอบเรียกว่าตัวข้างล่าง ไปต่อนะคะ เราจะมาคิดเลขชี้กำลังของแต่ละคนกันจ้ะ เอาของ x ก่อนละกัน x มาค่ะ มันจะมี x อยู่ข้างบนมี x อยู่ข้างล่าง หน้าตาของมันคือแบบนี้ค่ะ x กำลังลบ2หาร x กำลังลบ4ค่ะ แบบนี้แปลว่าเลขยกกำลังหารกันอยู่ ถ้าเลขยกกำลังหารกัน ต้องจับชี้กำลังข้างบน ลบด้วยชี้กำลังข้างล่าง ข้างล่างชี้กำลังมันคือเลข4ค่ะ จึงเอามาใส่ ชี้กำลังข้างบนคือเลขลบ2ค่ะ เอามาใส่ เราเขียนให้ดูดีกว่า มันจะกลายเป็น x กำลังลบ2หาร x กำลัง4ชี้กำลังให้จับไปลบกันค่ะ ลบ2มาจากตัวบน และเลข4มาจากตัวข้างล่าง เรียบร้อยค่ะ จะกลายเป็น x กำลังลบ6ทันทีเลยค่ะ เอาชี้กำลังของ x มาใส่เป็นอันเสร็จ ชี้กำลังของ y ของ z ลองทำเอง แนะนำให้หยุดคลิปนี้ แล้วลองเขียนเองก่อน เมื่อไรก็ตามที่เขียนเองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองกด play คลิปต่อนะคะ ถือว่าเป็นการทบทวนไปในตัวเลยสำหรับใครที่คิดเลขเสร็จแล้วมาคิดตัวแปร z และตัวแปร y พร้อมครูค่ะ ตัวแปร y ข้างบนสีส้มคือเลข4จ้ะ ตัวแปร y ข้างล่างสีส้มคือเลข8จ้ะ เอาอีกแล้วเลขยกกำลังหารกันจ้ะ จับเลขชี้กำลังลบกันได้เลยค่ะ ลบไปลบมาแล้วกลายเป็น y กำลังลบ4ค่ะ เอาลบ4มาใส่ที่ตัวแปร y ไปกันต่อนะที่ตัวแปร z ใครงงกดหยุด stop ย้อนกลับไปฟังใหม่อีกครั้งหนึ่ง ใครไม่งง ใครทำถูกไปเฉลยตัวแปร z กันจ้ะ ณ ตัวแปร z เราก็ต้องเล็งเหมือนเดิมจ้ะ เล็งทั้งข้างบนและเล็งทั้งข้างล่าง อุ๊ย เลขสวยจังเลย ข้างบนคือ z กำลังสองค่ะ และข้างล่างก็คือ z กำลังสอง ชี้กำลังจับไปลบกันทันทีเลยจ้ะ2ลบ2กลายเป็น0 z กำลัง0จะกลายเป็น1 เพราะไม่ว่าใครก็ตามที่ยกกำลัง0แล้ว เขาจะกลายเป็น1ทันทีค่ะ งั้นครูเขียน z กำลัง0ก่อนละกันนะ แล้วครูก็ค่อยแปลงร่างเป็นเลข1 ทีนี้สังเกตค่ะ ดีกรีของ x ดีกรีของ y มันติดลบ เราเคยสอนเอาไว้แล้วในห้องว่า ถ้าดีกรีติดลบเมื่อไหร่แบบนี้ นั่นแปลว่า ชี้กำลังของเราแบบนี้นะ ถีบมาอยู่ข้างล่างกันดีกว่าค่ะ เมื่อถีบมาอยู่ข้างล่างแล้ว ชี้กำลังของเราจ้ะ จากลบ6มันจะกลายเป็น6ทันที ชี้กำลังเครื่องหมายจะกลับไปเป็นตรงข้าม ถีบตัวแปร x ถีบตัวแปร y เป็นอันจบค่ะสำหรับโจทย์ข้อที่1 จบแล้ว